ลงตู้เลยพี่นางศรีดาพร
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะก็
มาจากแขวงจำปาสักพร้อมครอบครัว
มาดูยอดนะคะ
100 บาทโอ้พี่น้องจำปาสัก เมืองปากซอง
เขาเรียกว่ายอดอะไรนะ
เขาเอิ้นว่าน้ำตกตาดฟ้านบอก
เรียกว่ายอดอะไรนะ เขาเรียกว่ายอดอะไรนะ
งามครับ แถวปากเซ่ครับ บ้านดาราในท่านว่าสุริยวงศ์ เป็นพี่น้องทาง มาจากไหนเอ่ยเอาเงินก่อนเด้อพี่เด้อ นะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูยอดต้นกันนะคะ
ขอบคุณหลายๆ นางประยูนมีสิทาพร้อมครอบครัว100
เท่าไหร่นะคะ
บาทอันนี้แผ่นนี่มันสอดกันหลายแผ่นขยับจักหน่อยนางสำราญภูเงินมาจากอำเภอท่าตูม มาจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
262,462 ป้าทั้ง 26ทั้ง62ปิดท้าย
สร้างหลายไทยรัตนบุรี มีแม่น้ำมูลไหลผ่านอำเภอท่าตูม
นี่ย่าใครจะถวายแล้วเดี๋ยวลุงพล
นางสมบัติทองมากอันนี้ก็มาจากท่าตูม 100 บาท
รอย่า
ปัจจัยหย่อนลงตู้ เขียนได้อยู่บอก
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอามาบอกซื้ออย่างแม่อย่าง
มีอีกต่อยอดโอ้ต่อมา ย่าชีปิดท้ายนะคะ
นางทองมามาจาก โอ้บ้านต้นแหนเมือง ไทยบุรี นคร โมแมนสวรรณเขต ขอบใจหลายๆเอาใส่ตู้เด้อแม่เด้อ นางสามาลัยทองอุ้ยคักเนาะ เห็นแต่อาจารย์บัวเงินซาพวงเราลองเพลงนะ เย็นสบายเย็นสบายสาวนา เขาเป็นลูกชาวนามาแบกคันไทยไล่ควายลงทง หากินอยู่ตามป่าดงเมื่อฟ้าคำลงเราด้วยหน้าไปหาเงิน
อยู่ที่ 262,462 บาทนะคะ
สาธุบาท
เพิ่มมาอีก100 ก็เป็น 562ค่ะ
คือมาขับแต่วันนี้เนาะ เอาออกนอกลู่นอกทางจักหน่อย มัน ขับรถมาโดนแล้วยืดแข้งยืดขาต่อไปผมก็จะเปลี่ยนคีย์เสียง ให้กับท่านผู้กองวิรัต
จับหน่อย
นะฮะได้ช่วยแบ่งเบาภาระขบวนรถไฟเง่าครับบุรีมาจากสารวัตรมาจากเมืองเวียงจันทร์มาจากภาคใต้ภาคเหนือมานั่งรถน้ำกัน
จับแอน
หลายครับวันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อยาเอื่อยขอบคุณหลายๆทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชน พี่น้องทั้งไทยลาวสองฝั่งฟากเราไปมาหาสู่กัน
มานั่งลงมาเลย
ขอให้มีแต่ความรักมีแต่ความสามัคคีขอให้ทั้งสองประเทศมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นขอให้ทุกคนที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พระธาตุพระธรรมนำปกปักรักษามเหสักหลักเมือง
เหยียบไปเลย
ที่มาปกป้ององค์พระธาตุมารักษาองค์พระธาตุได้มาอภิบาลคุ้มครองให้ทุกท่านทุกคนแคล้วคลาดปราศจากพยันตรายกลับถึงบ้านถึงเรือนด้วยความปลอดภัยทุกผู้ทุกนาม
ถูกต้องถูกต้อง
ก็ข้าเธอ
สา
ธุ อาจารย์วิทยาก็ผ่านไปวันนี้เย็นสบายสบาย ก็ขอ ประกาศประชาสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ฝาก ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน กระเป๋าสตุ้งสตางค์แก้วแหวนเงินทองบนพระสงฆ์ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ กระเป๋า โทรศัพท์ระมัดระวังเป็นพิเศษ มีปัญหา มาประชาสัมพันธ์ได้ที่หน่วยประชาสัมพันธ์โรงเรียนสาราตรีมุข
เขาย่าจับแล้วเขาย่ากูดแล้ว
เอาก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ คณะลุงพลป้าแตน FC ทั่วไทยทั่วโลก ร่วมบำรุง เป็นพุทธบูชา กับองค์พระธาตุพนม เป็นจำนวนเงิน 262,462 บาท คณะลุงพลป้าแตน FC ทั่วไทยทั่วโลก ร่วมบำรุงพระธาตุพนม 262,462 บาท สาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ เอามาดู ปัจจัยยอดใส่ตู้กระดาษกระดาษกระดาษนะ
ได้น้ำมนต์
ก็ขออนุโมทนาสาธุในครอบครัวของ คุณสมทาโสสิงเสียเจ้าของบำรุงพระธาตุ300 บาท ครอบครัวของคุณจันทวีพรบุญมา จากสวรรค์เขตอีก100 บาท ครอบครัวของคุณแม่จำปี100 บาท ครอบครัวพ่อวาสนาพันทอง100 บาท ครอบครัวของคุณอุไรวิชาบุญ100 บาท ครอบครัวคุณปราโมทบุญเลิศจากลพบุรี200 บาท ครอบครัวคุณวีรศักดิ์รู้จันทร์จากมุกดาหาร100 บาท ครอบครัวของคุณณรงค์เชิงธรรมาเต่างอยสกลนคร100 บาท ครอบครัวของคุณทวีศักดิ์เริงศรีสกลนคร100 บาท ครอบครัวของคุณแสวงพิทักษ์100 บาท ครอบครัวของคุณพ่อแป้ง พร้อมครอบครัวครับ100 บาท คุณบุญมีพลรักษาพร้อมครอบครัวจากอุดรธานี100 บาท คุณประเทืองพิมพ์บุญผามุกดาหารพร้อมครอบครัว100 บาท แม่ตุ่มจากนครหลวงเวียงจันทร์พร้อมครอบครัว100 บาท แม่ทองหล่อจันทวงศ์จากนครหลวงเวียงจันทร์พร้อมครอบครัว100 บาท ครอบครัว นางสาวสุภารัตน์จินตวงศ์จากมหาสารคาม100 บาท ครอบครัวของคุณทองใบพ่อสุขวงศา100 บาท อ่ะ แม่เสี้ยนแม่เสี้ยน ปู่โด้ยใช่ไหม แม่เสี้ยนปู่โขยเนาะ ญาติรอที่ประตูโขงเด้อทางด้านทิศตะวันออกแม่เสี้ยนปู่โขยเนาะ ญาติรออยู่ที่ประตูโขงเด้อ จ้า เปิดเห็นกันนะ ประกาศประชาสัมพันธ์ บุญพันบุญปกบุญเกิดจันทวงศ์นะ ออกไปที่จอดรถโดยด่วนที่มาจากสุรินทร์ บุญพันบุญปกบุญเกิดจันทวงศ์จากสุรินทร์ไปที่รถโดยด่วนด้วยรถจะออกแล้ว เท้าทองมาพร้อมพระบรมสวรรค์เขต100 บาท นางสาววันนาจากชลบุรีพร้อมครอบครัว100 บาท ครอบครัวคุณพัชรธรคำพิมลนนทบุรี100 บาทครอบครัวคุณเจี๊ยบจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว100 บาทครอบครัวแม่คำล่าจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอีก100 บาทครอบครัวของคุณแม่คำถาวร จากสวรรค์ในเขต100 บาท ครอบครัวของท้าววันเพ็ญคุณแม่วันเพ็ญพรหมวิไลจากสวรรค์ในเขตอีก100 บาทครอบครัวของคุณแม่ลำนางชาวลำปางอุดรธานี100 บาทคุณพ่อยง